กำลังจะ teleport ตัวเองอยู่
teleport ตัวเองอยู่ได้
teleport
ตัวเอง
พี่โน่ขึ้นฮอเลยน่าจะมากัน
warp มาขึ้นฮอแม่งเลย
ใช่ใช่
อะไรวะเนี่ย
เกมปะ เฮ้ยลืมมากระสุน
Let's go let's go
พี่อู๋ทำไมผมมันไม่มีท่า reload ปืนนะพี่
อะไรนะครับ
ท่า reload ปืนผมไม่มี
ใช้ปืนของอะไรของ mod ปืนป่ะ
เราจะมีใครเป็นปลาซิวไหม
ไม่แน่ใจว่ะ
ปลาซิวทำไมปลาซิวเป็นนั่งแทนคนขับแล้ว
ขับแทนเลยขับแทน
โหดเกินไง
ไป
ดีเดี๋ยวยังเหลือคนนึง
เดี๋ยวใครอะ
นั่นไงปลาซิวอีกคนนึงอะ
อันนั้นซิวแมวน้ำใช่ปะใช่ซิวแมวน้ำปะ
เดินไปไหนอะ
บิน
มาแล้ว
วิชาสไปเดอร์แมน
เอาเต็มหรือเปล่าฮอเต็ม
ไม่เต็ม เดี๋ยวที่ว่างอยู่เนี่ย เอา
ลืมเลย
อยู่ๆเน็ตก็ warp อะไรของเขา
แล้วอันนี้ขึ้นฮอเขาแบบต้องเช็ดเท้าอ่ะขึ้นนานไหม เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
ไหวไหมเนี่ย
ขึ้นฮอไปไหมเนี่ยขึ้นฮอได้ไหมเนี่ย
ให้พี่ลงไปอุ้มไหม
ต้องสั่งแดกต้องสั่งแดก
ให้พี่ลงไปอุ้มไหมไหน
เออ
ได้แล้ว
ขึ้นได้ที
ไป
ไป take off เลยครับ
โอเคมาตำแหน่งกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมใครจะโดดมาตรงไหนมาไปยัง
ซิวทีมติ๊ก
เดี๋ยวนะ
พี่ส่งผมตรงนี้เสร็จพี่ก็ไปส่งตรงนู่นนะ
ได้แล้วพี่บินกลับมานะ hold position รอฮอลงเลย
ฮอเราโคตรอบอุ่นเลยเฮีย กี่คน
นั่งแอร์ นั่งเบียดกันไป
เบียร์ที่หายไม่กลัว เอ้ยฮอดำน้ำไม่ได้นะ
แหมน่าถ่ายรูปมากน่าถ่ายรูปเก็บไว้มากเลย
ไปเดี๋ยวลงจอด
นี่ ถ่ายรูปเก็บไว้
โอ้โห
โว้โว้ อย่า warp สิ
โอ้โหโว้ อ๋อจะเจ็บตูดไหมมาดูกัน
นี่ลงแบบนิ่มๆแบบ professional
นิ่ม
เจ็บ
Thank you my bro
วางกำลังนี้ถ้าทางมา
พี่วิ่งขึ้นข้างบนได้เลยพี่
มาวางแผนก่อนไหมว่ายังไงแบ่งเป็นทีมไหม
โอ้เรียบร้อยโดนซัดแล้วโอ้โหปลาซิวทีมกูจะตายไหมน่ะ ไปพี่ไป
บุ่ม
ใครชื่อคอมพิวเตอร์วะ
เบส
ชื่อคอมพิวเตอร์ ชื่อคอมพิวเตอร์ แฮกแบบไปดูหน่อยครับ
พอโดด ไม่ลงประชิดนะเดี๋ยว แมวน้ำโดดลงน้ำเลยดึมลงไปเลยนะ
ดึม
รอคำสั่งรอคำสั่ง
ใช้คำโคตรน่ารักเลยว่ะ
มันเลยละ
แต่ทีมเรา
เดี๋ยว
หอมดังไงไม่รู้
เช็คบ้านหน้าก่อนบ้านหน้าตรงข้างหน้าตรงเนินเขาว่ามีใครอยู่บ้างเดี๋ยวจะไปประชิดตรงนั้น
ไม่เห็นพี่ไม่มี
เอ้ยหนึ่งจุดเป้าหมาย
ค่อยๆเคลื่อนไปค่อยๆเคลื่อนไป
เชือกลง
เลย
ตายอ่ะโดดอย่างนั้น
หน่วยข่าวไม่กองเขาบอกว่าเราจะเจอกองทัพ อันยิ่งใหญ่ อยู่เบื้องหน้า
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนยิง
หน่วยข่าวไม่กองเขาบอกมา
ที่โดนยิงน็อกคาฮอเลยว่ะเอ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยไม่ตายไม่ตายไม่ตายช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้เปรียบ
ไม่ตายไม่ตาย
เดี๋ยว regroup ก่อน regroup ก่อนตรงนี้ก่อน
ข้างหน้าข้างหน้า
เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
ข่าวไม่กองเขาบอกว่าข้างหน้าเยอะพี่
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดใจเย็นอย่าเพิ่งเปิด
รอไหนเยอะจริง
เบิร์ดบินชนกลาง
โอ้โหโดนยิงดาวคาฮอเลย
คนไปอยู่บนเรือนู่นด้วยชิบหายแล้ว
กำลังไป
สาบผมยังดาวอยู่
ไม่เห็นมีใครเลยวะ ไม่เห็นมีใครเลยอะ
วับพี่วับพี่อู่ ดูดีๆในหมู่บ้านอะเยอะอยู่
ใช่เหรอทำไมผมไม่เห็นใครเลยวะ
พี่อู๋บอกเขาไปดิ
ต้องมองหาดีๆ
ต้องมองดี
ๆเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วกระสอบทรายด้านซ้าย
นั่นแหละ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 
ปืนกลก่อนไหม
ใครมี snipe อ่ะใครมี snipe ใครมี snipe
ผมมี DMR ผมมี DMR
เปิดก่อนเลย
มี DM อยู่
เฮ้ยเดี๋ยวเราค่อยๆเคลื่อนตัวปะ ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปไหมไกลเกินเรายิงไม่โดนนะ
เห็นแต่ฮอไม่เห็นนักบินเลย
วัดระยะ
อยู่ในฮออยู่ในซากฮอ
วัดระยะก่อน
เฮ้ย
โค้ดไรเดอร์
เอากล้องมาเพราะเนี่ย
ให้ทันเลือดหมดตัวก่อนนะ
เฮ้ยเอากล้องมาอยู่ นะไม่มีกล้องใช่ไหมแล้วพี่เอาไงดี
เห็นในสองตัวตรงกระสอบทรายไหม
เอายังพี่
เห็นนะ
ดำน้ำลง
เห็นไหมเห็นไหมกระสอบทรายข้างหน้า
เอายัง
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ลองผมลองยิงก่อนแล้วนะ
เอ้ยไม่โดนด้วยไม่โดนด้วย
สวยสวย
เละพี่เละเละเละ
เราอะเละ
ร้อยลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง ป้อมปืนล่วงแล้ว
ใครล่วงอ่ะเพื่อนเราล่วงเหรอ
ป้อมปืนล่วงป้อมปืนล่วง ดาวอีกหนึ่งพี่
แล้วใครตายตรงนี้เนี่ย
ฮะ
เฮ้ยวาร์ปพี่หน่อยดิพี่ตายนักบินตายฮอตกตายพี่โดนยิงตาย
พี่ตายเหรอแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงผมวับให้ผมวับ
โอ้กำลังจะบินไปจอดที่เดิมเลยโดนยิง
น่าสงสารน่าสงสารนักบินมากเลย
น่าสงสารเขานะครับ เขาอุตส่าห์ขับฮอไปส่งปลาซิลทีมอย่างปลอดภัย
ไม่บนไอ้เชี่ยแม่ง
ส่งทั้งแบบภาคพื้น
ซิล หน่วยซิลโดน
ทั้งหน่วย
โดนทางน้ำยิงสวน
โอ้ส่งเสร็จจะกลับไปเฉิดฉายโดนยิงดับก่อนอนาถเลยคาฮอเลยล่วงเลยมง
แล้วพี่อยู่ตรงไหนอะ
เรืออยู่เรือที่เดิม
อยู่เรือเหรอ
ว่าไม่รู้อีกว่าเรืออยู่ไหนว่าจำไม่ได้อีก
นี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
กด B add เหมือนเดิม add แล้วก็ warp มาเลย
ผมโดนพุ่มไม้ดูดไอ้เดินไม่ได้
โดนพุ่มไม้ดูด
กินคน ไอ้เหี้ยซิลทีม
ผมกดแล้ว
โอเค
ผมกด V
ใช่ add
250 เมตรใช่ไหม
ตรงกระสอบทรายเคลียร์ปะ จะได้วิ่งเข้าไปประชิดใครมี smoke บ้างอะ ใครมี smoke บ้าง
ไป
ในทีมเราอะ ปาไปข้างหน้าหน่อย
พี่มี
โอเค
ดัสซ่า smoke อะไร
เดี๋ยวผมจะไปต้นไม้แนวหน้านะ cover ให้ด้วย snipe อะ
แป๊บนึงพี่ warp พี่อู๋อยู่
หายละ snipe ไม่ทำงาน
warp มาตรงนี้แล้วกันนะ
โอ้โห
เอ้าไม่
ระเบิด
snipe ทำงานอื่นอยู่
warp ยังพี่อ๋อพี่อู๋ warp มาแล้วใช่ไหม
ยังไม่ warp เลย
โดน
เอ้า
ผมยังไม่เห็นตัวเลยอ่ะมันอยู่ไหนวะ
มัน warp มาไงอ่ะเดี๋ยวนะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
What the fuck ทำไม warp ไม่ได้
กดคลิกแค่ชื่อพี่คนเดียวอ่ะกดคลิกไอ้วงกลมใต้เท้าอ่ะที่เป็นลิกอ่ะ
เรียบร้อยแล้ว
เป็นกรอบขึ้นแล้วกดตัว V ข้างหนึ่งแล้วก็เลือกที่ teleport player
ผมกดมันเป็นเส้นสีน้ำเงินแล้วอะพี่
นั่นแหละแล้วก็กดตัว V ขึ้นมาครั้งหนึ่งมันจะขึ้น
กดตัว V
มันมี teleport player แล้วก็มันจะเป็นอะไรให้เราคลิกจุด warp อะแล้วก็ไป warp ตรงที่อยู่ใกล้ๆเพื่อนอะแค่นั้นเลย
แป๊บนึงนะใจเย็นนะ
ไปสมองแล้วไป
ครั้งแรกใจเย็น
เป็นเดทละ
ๆคลิกที่ชื่อพี่แล้วก็ตัว V แล้วก็ teleport player ใจเย็นพี่อู๋อย่าเพิ่งลั่นบนเรือเดี๋ยวผมส่งพี่มา
มีอีกไหม smoke มีอีกไหม
Let's go เรียบร้อยแล้วพี่
เอมาแล้ว
พี่ไปเนินหินตรงนี้นะ
ปลา
ไปเนินหินไปเนินหิน
เนินหิน
ไปชิดเนินหินก่อน
ปลาปลาปลาได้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 
ไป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 ระวังเดี๋ยว snipe cover ให้
โอ้ยเดี๋ยวทนายเหนื่อยโอ้ยผมพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยพี่เหนื่อยนอนแป๊บ
พี่อู๋ไม่เจ็บอะไรแล้วใช่ไหม
มาพี่ปลอดภัยพี่เพิ่งรีมา
เดี๋ยวพี่
แข็งแรงบอกเลยให้วิ่งทะลุ
ข้างหน้ามีเต็มเลยพี่ระวัง
พี่มาแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือ
ไป
ซ้ายมือล่วง
เอ้ยกระสุนเด้งวะ
มีคนปา smoke ออกมา
ผมไม่ได้เอาบ้องมานะ
<laughs>
มามามาเคลื่อนมาเคลื่อนมา
มาละมาละมาละ
ผมเหนื่อยว่ะผมเหนื่อยว่ะ พักหินข้างหน้าพักหินข้างหน้าพักหินข้างหน้า
พักกันไม่ไหวเหนื่อยเหนื่อยหอบเลย
นอนเลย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 
อะไรจะปีนทำไมเล่าเฮ้ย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 
เอา
เฮ้ย
เอาแล้วโชว์กายกรรมแล้ว
เดี๋ยวก็โดนสอยร่วงหรอก
ฉี่ว่าปีนไปที่จะรับกระสุนแล้วล่าสุด
คุณจะเอาเหรียญกล้าหาญเหรอ
เฮ้ย
อยู่ๆก็ได้เลื่อน
ผมไปชิดกำแพงนะ
ดึงหน่อย
ผมไปแล้วชิดกำแพงแล้ว
ไปเลยทางนี้
อะไรนะใครบอกว่าอะไรนะ
ดึงหน่อยพี่เมื่อกี้ผมตายโดน AT
โกดังร่วงโกดังร่วง
แป๊บนึงครับ
โอเคไปชิดบ้านได้แล้ว อ้าวใครตายอะ
นี่เบ
คอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์
ไอคอมพิวเตอร์วิ่งเข้าไปทำไม
รออยู่เรือเลยวัยรุ่น
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อยู่ๆกูดักตายก็วิ่งเข้าไปเลย
มันยังไม่หมดไง
นะ
ระวังนะข้างหน้า
เข้าโกดังเวลานี้
ในบ้านในหน้าต่าง
เชี่ยคนกระตุกเลย
เกิดอยู่เรือยังครับผม
เกิดกันครับ
โอเคครับ
เบิร์ดลงไปนะระเบิดเข้าหน้าต่าง เฮ้ยระเบิดเด้งออกระวัง
มาแล้วเข้าหน้าตัวเอง
โอ้ย
เฮ้ยเกือบแล้วเฮ้ย เบิร์ดโดนแล้ว
เลยเสร็จยังไง
ในห้องมีนี่
อ้าวเชี่ยไประเบิดชิงอีกชิบหายละ
ที่ไหนวะ
เชี่ยมันป่าไม่เข้าวะ
โอ้เป็นระเบิดนะพี่ปาเข้าหน้าต่าง
เอ้าแม่งชิงอีกแล้วอะไรของมันวะ
เข้าระเบิดเข้าระเบิดเข้า
โอ้ยโดนอีกแล้ว
ผม teleport เข้าไปกลางดงตีนใช่ไหม
เข้า
อีกคนนึงจะมาไหมครับอีกคนนึงจะมาไหม
ได้แบบนี้
เขาโดนไปหนึ่ง
โอเคครับผม
หมดอุ้ย
จะเอาปืนเลเซอร์มาหรอ
ในบ้านร่วง
พี่ตาย
ไปปืนนะไม่มี
โอ้ยชิดตกใจหมดพี่อู๋เอ้ยไม่ใช่พี่ฟุก
ฟุกไปฟุก
แหมเข้ามาเกือบลั่นแล้วดีนะกระสุนหมด ก่อน
บนเคลียร์ไหม ยังไง
เฮ้ยพี่
ไม่รู้อะไม่ได้ขึ้นไปเคลียร์
ต้องไปนอนแล้ว
ไอ้เหี้ยทหารแต่งตัวเหมือนเราเรียบร้อยขึ้นมาช่วยหน่อย
ช่วยอยู่พี่ ชุบไงอะ
มันมีค่าศึกอยู่นะ
ชิบหายละ ผมยิงพี่ตายปะเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้อะโอเคดาดฟ้าเคลียร์
พี่ไปแล้ว
โอ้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  โอ้มีคนยิงขึ้นมา
เสียเลือดตรงไหนบิดยิงตรงไหนบ้าง
เอ้ยดึงผมไปหน่อย
โอเค
อ้าวอยู่
ทำไมผมไม่เห็นชื่อคุณวะ
คอมพิวเตอร์ครับ ยืนอยู่กับข้างพี่อู๋อะ
แป๊บนึง
เหี้ยยัง โอเคล่วง
โอ้ย
เฮ้ยไม่ล่วงไม่ล่วงไม่ล่วงซ้ำหน่อย โอเคล่วง พี่ฟุกออกมาดาดฟ้ากับผมได้ไหมพี่
แป๊บนึงพี่ซ่อมตัวเองอยู่
อ๋อ
โอ้ ตาย
บาดเจ็บอยู่
ใครตายอีกแล้วเนี่ย
ซอยตรงท่าเรือ
หมดหรือยังเอ่ย
เวลาแม่งเร็วจังวะ
เฮ้ยตรงนู้นมีรถป้อมปืนเหรอ ว่าแล้วรถป้อมปืนนี่หว่า
ไปแล้วพี่ พวกพี่จะโดนเด้งออกเซิร์ฟนะ
ไปไหนอะ
มา
ไปไหนอะ
ไปนอนไงก็4 ทุ่ม
อีกแล้วเหรอ
โอ้ย
กำลังเดือดเลยอย่าพึ่งดิ
อยู่อะไรไปลม
ทำไมต้องไปนอน4 ทุ่มด้วยเลทนิดนึง
เลทนิดนึงใช่ไหม
ไปลงไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะไป
ของร้านบอกว่าเราขอต่อเวลาหน่อย
ไม่
เดินติด
คอมบ้าน
คอมบ้านก็นี่ก็คอมบ้านบอกคนดูแลบอกผมก็ต่อเวลา10 บาทเจ๊บอกงี้ ต่อครึ่งชั่วโมงบอกงี้ต่อครึ่งชั่วโมง
หายยาวเลยปรากฏ หายยาวเลย
นี่เราต้องเคลียร์พื้นที่ใช่ป่ะเนี่ยพี่
ขายคอมทิ้งเลย
ใช่ นะผมกดอันนี้ใหม่กัน
อ่ะ
ถึงว่าทำไมหาชื่อไม่เจอ
เปิดไม่ได้พี่เปิดไม่ได้
โอ้โห
กูยืนตั้งนาน ไป
เฮ้ย
พี่ดูหลังให้ไปหลัง
เออ
ร้อยหลัง
กระสุนหมด พี่ฟุกตายยังอะพี่
ตากระพริบต้องการคนช่วยเหลือ
ผมขาดเลือกตาย
แม่งร้องโคตรน่ากลัว
เฮ้ยวิน11อะขวามือมีตัวนึงอะหลังกำแพงนะ เนี่ยตรงเนี้ยมุมบ้านเนี่ย ระวังด้วย ถ้าท่านไม่ระวังหลังท่านอาจจะโดนยิงตายคากำแพงก็ได้นะ
รับทราบครับท่าน
ฟิลเคลียร์หาดให้แล้วนะหาดโล่งแล้ว
นั่นแหละคอมพิวเตอร์ยิงเลยคอมพิวเตอร์ เฮ้ยแม่นนี่หว่า ปืนพกซะด้วย
หมดแล้วก็
พก sniper เป็นวิญญาณดูด เยสเดสตรงนี้เดือดตรงนี้เดือด
อ้าว ยืน
เออตาย ซ้ายมือมีตัวหนึ่ง เออนั่นแหละ เคดัดฟ้าตรงนี้เคลียร์ไม่มีไปเลยไปเลย
ประตูบ้านแม่งเปิดไม่ได้อีกประตูบ้านนี้ น่าจะหมดแล้วมั้งเฮ้ย
ฟิวขึ้นรถมา นี่เขาตีเมืองแล้ว
รถใครอะ ฝ่ายเราเหรอพี่
โอเค sniper ล่วง
อ่ะ
What the fuck แม่งอยู่ตรงไหนวะ
ไปแล้ว
ต้องถามจีโน่อ่ะ
จีโน่รถใครอ่ะ
ไม่น่าเจอฝ่ายเรานะ
จีโน่รถใครอ่ะ
ตรงไหนพี่
นั่นน่ะตรงเนินเขาอ่ะ
รถ
ปลาซิวเขาขับ
เฟรนลี่
เฮ้ยเฮีย
มาหรือเปล่า
ซิลยึดมา
รถอ๋อ
นั่นไงว่าละ ตาหักเออ
โห
ก็ว่าอยู่เฮียใครมาขับรถมาบีบแตรปีนปีน
เฮือ
เพื่อ
ตกใจหมด
ทำไมปลาซิวมันมาอยู่โคตรไกลเลยวะ
มามาขึ้นมาขึ้นมา
บราซิลเขาปฏิบัติงานเร็วไง
<laughs>
แทรกซึมแทรกซึม
มาขึ้นกันเนอร์มาขึ้นกันเนอร์
ผมสอย ผมสอยคน ไม่ผมถนัดงี้มากกว่า
อ๋อโอเคโอเค
ขโมยรถเขาอีกนิสัย
อุ้ยอย่าตัดรถอย่าตัดรถอย่าตัดรถ
ว่าผมพร้อมปฏิบัติงานต่อ
อ้าวปลาซิวตายคนหนึ่ง
เป็นไรรู้
ตายเหรอ
<laughs> โดนรถเหยียบ
บราซิลเดท
โดนรถเหยียบ
บราซิลเดทเลย
<laughs>
กลายเป็นปลาตากแห้งไปแล้วตอนนี้
กินวูด
เฮ้ยตรงไหนวะ
ถอยไปรับเพื่อนหน่อย
เจ็บเลย
อ้าวแล้วไม่ขับรถไปน้ำมันหมดเหรอ
ตรงไหนวะเมื่อกี้แม่งยิงไปตรงไหนวะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ขึ้นทางขึ้นทาง
แม่งเกมตึงๆกลายเป็นเกมตลกไปซะละ คอนเทนต์เยอะชิบหายเลย
ตั้งแต่ มีหน่วยบราซิลไงพี่
คอนเทนต์โคตรเยอะอะ
ขึ้นยังขึ้นยัง
นี่เราต้องฆ่าใครเนี่ย ฆ่าไอ้เบเล่แดงเหรอเบเล่ดำเหรอ
ฆ่าให้หมด
อะไรวะนั่น
โอ้โหแขนกูขาดหมดอะ ชิบหายแล้ว
ใครมานั่งตรงบันไดเนี่ยเฮ้ย โอ้โหอยู่อีกสองตัว
แอปพลายสปินด่วนเลย
เฮ้ยกำลัง
แวร์วะพี่อยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยวมีกำลังเสริมเหรอ
ฮะมีด้วยเหรอ
มีตรงเนินหินน่ะที่เราลงมาเมื่อกี้ มีกำลังเสริม
ไม่รู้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 
นี่อ่ะป๊อปแปะป๊อปแปะ
โอเค
กำลังเสริมมาสามตัว
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้
ไม่ใช่จีโน่แม่งเสกมาเพิ่มเหรอวะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ไม่รู้ ไม่ได้เสกครับไม่ได้เสก
ไอ้เหี้ยดูป้อม
แม่ง
พูด
แห่มา
ไปไปไป
พี่อู๋ดาวแล้วเหรอ โอเคเรียบร้อยหมดยังอะ
ยังมีกำลังหนุนมาอีก
ตรงไหนอะ
ตรงโกดังเนี่ยโกดังที่คอมพิวเตอร์ตายรอบแรกอะ
เต็มเลยไหมพี่
มีเหลือตัวหนึ่ง กำลังวิ่งไป บ้านซ้าย ริมกำแพงตรงกระสอบทรายที่สั่งให้ยิง RPG ไปอ่ะ
ด้านซ้ายตรงเนี้ยนะ
เออนั่นแหละไม่ตรงนี้ดิตรงกระสอบทรายข้างหน้าที่มีป้อมปืนอ่ะเนี่ยมันอยู่ตรงข้างกำแพงซ้ายมือเนี่ย มันหันหลังอยู่ อยู่ มาแล้วมาแล้วผมมาแล้ว
เอาไปกิน เฮ้ยทำไมมันเปลี่ยนเป็นสโมกวะ อย่าบอกเนาะกระสุนหมด
ยิงกันเดือดมาก
เป็นรีมาแล้ว
เออเรียบร้อย น่าจะหมดแล้วมั้ง
ไอ้โง่ ทำด้วย
เอา Little Bird มารับหน่อย
ไปรับทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่ขอพักก่อนแล้วกันวันนี้ สึกง่วง
ผมก็ต้องไปเหมือนกันพี่ไปเจอกันออกเกมแล้ว